ผมสวัสดีแมวบองโบนกลุ่มกลุ่มกันเนี่ยครับผม อ้าว โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบนะครับผม ครับอยู่กับนายเทโดยดันทงไทยชาแนลนะครับ อ่าวันนี้นะครับ ก็จะมาทดสอบเจ้าแมสซี่คันร้ายหน่อยนะครับ จะให้ออกงานเบาๆนะครับพี่น้อง ว้าว ออกงานเบาๆครับจะให้ ให้ลากลูกเจ้าตัวยุงนะครับเนี่ย พาไปขนฟืนหน่อยครับพี่น้องขนไม้ ขนไม้มา ลงเตานะครับมาเผาถ่าน ครับก่อนอื่นก็จะมาถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ ผมก็ถอดออกสองตัวแล้วครับสแลก โอ้ของไทยประดิษฐ์ครับ แน่นอนจริงๆ โอเคครับ นี่นะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ก็จะเช็คลมเช็คอะไรนะครับ เช็คล้อ ลมยางครับพี่น้องไปออกเดินทางเลยครับ โอ้ มีชื่อนะเจ้าคุณศึก ครับหน้าตา โอ้กระเป๋าครับ ว้าว ครับ มีเงินอยู่เจ็ดสิบบาทครับนอกนั้นก็เป็นยา พกยาพี่น้อง ยาแก้เส้นแก้เอ็นครับโอ้ปวดอะไรวันเสาร์อยู่ครับ อ่ะออกงานวันแรกครับ เจ้าแมสซี่คันร้าย สตาร์ทง่ายมากครับพี่น้อง ไปเดินทางเลยครับ มีสามเกียร์นะครับ โอเคครับ อ้อยสวยมากครับพี่น้องปีนี้ ขึ้นเร็วจังครับ ฝั่งนี้ก็เป็นยางครับปลูกข้าวโพด ตอนนี้เกียร์สองครับ เร็วครับ ไปเร็วมากครับเกียร์สอง ไถนาน่าจะดีนะครับมันเร็วดี รู้สึกว่ามันจะใกล้หูเกินไปนะครับท่อ หนวกหูครับพี่น้อง เอ้าไปได้ไหมล่ะ ต้องทำทางใหม่ครับ เนี่ยครับผมว่ามันเดิมๆมากนะครับ พวกเหล็กบางโคนอะไรมันเดิมมากครับ มันแน่นดีครับพี่น้อง ทุกจุดมันแน่นดีครับมันไม่หลวม ก็แห้งดีครับ ใช้ได้เลยแมสซี่ อายุอานามประมาณนี้โอ้ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มปั๊ม ปั๊มใบมีดนะครับ ไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่าเป็นปั๊มใช้ขับใบมีด ดันดินนะครับดันหน้า ไอ้ส่วนปั๊มแดงก็เหมือนฟอร์ดแหละครับอยู่ข้างใน ข้างในฝาไฮฝาแหลมครับ อ่ะผมก็ถอยมาถึง ไม้ที่เราจะขนแล้วครับ นี่นะครับ โอ้หกเดี๋ยว บปตมงอบอกครับ <laughs> จีย่อทำไม มียังทางในอยู่บ่นี่ ปะทุ โอ้บักเมาครับพี่พี่น้องบักเมา ว้าว บักเมา อีสานครับ กินสมตำกินสมเสียบครับ เริ่มแก่แล้ว ภาษาอีสานเอิ่นบักเมาครับ ภาษาไทยเอิ่นมะเมา เห็นอยู่ ภาษาฝรั่งเอิ่นบักเมา <laughs> อ่ะ โอเรียนไปเสร็จแล้วครับโบแมนดอกคือ อีสานกับบักเมาละ อ่ะขอตัวคนใหม่ครับพี่น้องมาเนี่ย คนใหม่ขึ้นรถก่อน เอาจากรถหนึ่งนี่ละไปลงเตา ที่สิเต็มพอดีอยู่ โอ้เหนื่อยแล้วครับพี่น้อง ร้อน นะครับ ผมก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาเอาซ้ำนี้ก่อนไปไปลงเตากันครับ เอารถหนึ่งก่อน บ่พอเอาจังมาเอาใหม่ครับ คิดว่าน่าจะพอแล้วครับเนี่ย หนึ่งรถ ไป กลับบ้านครับ นี่ก็ดำเสร็จไปแล้วครับพี่น้อง จะไม่สี่คันร้ายเราก็ เสร็จไปหนึ่งภารกิจครับผม พาออกงานเบาๆครับวันนี้ให้ทำงานเบาๆ วันนี้ก็ออกยังไม่หมดนะครับไม้นี่ ยังเหลืออยู่นะครับข้างใน เต็มนี้ ถ้ามันไม่หมดหมดนะครับก็จะได้อยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดถุงปุ๋ยนะครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดกระสอบน้ำตาลเนี่ยแหละครับประมาณ ไม่เที่ยวลงก็สิประมาณรถหนึ่งคันนี่แหละครับ ที่พอเต็มบันได ผมก็มาทำคนเดียวนะครับทำไว้ ทำมาปีที่สองแล้วครับแต่ว่ามัน มันยุบครับพี่น้อง ต้องมาทำใหม่ครับ ถือฝนครับบ่มีหลังคาเดี๋ยวก่อน มันยุบลง บูรณะใหม่แล้วครับเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็สีตากไปก่อนครับไม่เห็นเปียกพี่น้อง ยันใหม่บ่ดีครับ เพราะมันก็เป็นเตาใหญ่นำ จักให้มันแดดก่อนครับ เดี๋ยวแดดจักหน่อยก่อนให้เสียวลง ตากแดดไปครับ ก็ลงอยู่ครับ อยู่ในสวนยางนะครับพี่น้อง หลังบ้านครับ อ่ะโอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ แมสซี่คันร้ายกับธุรกิจมืด